ประวัติเดวิดจากละครเรื่องลายกินรี เรียกว่าเป็นนักแสดงหนุ่มเจ้าบทบาท ผู้รับบทกะปิตันช่องในละครเรื่องลายกินรี ที่กำลังออกอากาศทางช่อง3ที่วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักหนุ่มเดวิดอัศวนนท์กันมากยิ่งขึ้น โดยหนุ่มเดวิดเป็นลูกครึ่งไทยฝรั่งเศส มีชื่อเป็นภาษาไทยว่าชัชวาลอัศวนนท์เป็นหลานของภรรยารัชสาทศปู่ทวดและคุณหญิงฟอง ทั้งยังมีศักดิ์เป็นหลานปู่ของคุณหลวงประเจิดอักษรรัก สมโพธิอัศวนนท์รวมทั้งเป็นหลานชายของอมราอัศวนนท์เกิดเมื่อวันที่ 17 กรกฎาคม 2518 ที่ประเทศฝรั่งเศส และย้ายมาใช้ชีวิตที่ประเทศไทยตั้งแต่อายุ 3 ขวบ จบการศึกษาสาขาจิตวิทยาจากมหาวิทยาลัยบอสตัน ประเทศสหรัฐอเมริกา ชื่นชอบการแสดงจากการได้ติดตามผลงานของแอนโทนี ฮอปกิน นักแสดงระดับโลกชาวเวลส์ประเทศเวลส์ทำให้เริ่มสนใจในด้านการแสดง เมื่อจบการศึกษาจึงลองหาประสบการณ์ โดยเริ่มจากการทำงานในธุรกิจขายอุปกรณ์วิศวกรรมไฟฟ้าของครอบครัว จากนั้นตนก็ได้ทดลองงานด้าน event marketing ก่อนจะทำงานในโรงแรมที่ประเทศอังกฤษ และได้ทำงานในโรงงานปศุสัตว์ที่ประเทศฝรั่งเศส เริ่มงานในวงการบันเทิงประเทศไทย ด้วยการเป็นพิธีกรในรายการต่างๆ และเริ่มการแสดงในบทบาทของริก ตำรวจคู่หูของหม่ำจกมก จากภาพยนตร์เรื่องต้มยำกุ้งในปี 2548 และในปี 2550 ได้เข้าศึกษาต่อด้านการแสดง ในมหานครนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกา เริ่มมีชื่อเสียงมากขึ้น และเป็นที่รู้จักในวงการบันเทิงไทยอย่างเต็มตัว จากการรับบทเฮซุสหนุ่มโรคจิตจากภาพยนตร์เรื่องข่าวดาว ในสังกัด GTH เมื่อปลายปี 2555 ซึ่งทำให้ได้รับรางวัลนักแสดงชายนำยอดเยี่ยม รางวัลภาพยนตร์แห่งชาติสุพรรณหงส์ครั้งที่ 22 รางวัลพระสุรัสวดี และรางวัลจากการชมรมวิจารณ์คนบันเทิงในปีเดียวกันอีกด้วย